เปิดทุกช่องทางรับกระแสธารแห่งความสมบูรณ์ สาส์นจากสภาแห่งอาร์คทูเรียน สวัสดีเหล่านักเดินทางผู้เป็นที่รักยิ่ง ขอต้อนรับสู่ห้วงเวลาแห่งการขยายการรับรู้ ที่ซึ่งเราจะร่วมกันปรับจูนสู่ความจริงที่ว่า จักรวาลที่เราอาศัยอยู่นี้ คือมิติแห่งความสมบูรณ์มั่งคั่ง อันไร้ขีดจำกัดโดยแท้จริง ลองมองออกไปรอบตัวคุณสิครับ คุณจะเห็นหลักฐานมากมายที่บ่งชี้ถึงความจริงข้อนี้ ใบไม้ที่นับไม่ถ้วนบนต้นไม้ ดวงดาวที่เกินจากคณานับบนท้องฟ้า ความรักและความเมตตาที่สามารถเกิดขึ้นได้ในทุกหนแห่ง ทุกสิ่งเหล่านี้คือเสียงกระซิบจากจักรวาลที่คอยย้ำเตือนว่า ความสมบูรณ์คือสภาวะพื้นฐานของทุกสรรพสิ่ง ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ว่า ความมั่งคั่งนั้นมีอยู่จริงหรือไม่ แต่อยู่ที่ว่าเรามักจะจำกัดช่องทางการรับของตัวเองด้วยความคิดที่คับแคบ เราพยายามใช้สมองอันมีขีดจำกัดของเรา เพื่อคิดหาวิธีการที่จะนำมาซึ่งความมั่งคั่ง โดยทันตระหนักว่า เรากำลังปิดประตูสู่ความเป็นไปได้อีกนับล้านเส้นทาง ที่จักรวาลได้เตรียมไว้ให้ วันนี้สารแห่งความสมบูรณ์มั่งคั่ง ขอนำเสนอภูมิปัญญาอันลึกซึ้งที่ได้รับแรงบันดาลใจจากสภาแห่งอาร์คทูเรียน เพื่อนำทางให้เราได้เรียนรู้ที่จะเปลี่ยนจุดโฟกัส จากการตามหาวิธีการ ไปสู่การเป็นผู้รับที่เปิดกว้าง และอนุญาตให้กระแสธารแห่งความสมบูรณ์ ได้ไหลเข้ามาสู่ชีวิตเรา ผ่านทุกช่องทางที่เป็นไปได้ ทั้งที่คาดถึงและไม่คาดฝัน มุมมองจากจักรวาล คุณคือศูนย์กลางแห่งความเป็นไปได้อันไร้ขีดจำกัด ในมิติแห่งพลังงาน ความคิดของมนุษย์นั้น เปรียบเสมือนแสงไฟฉายในโกดังขนาดมหึมาที่มืดมิด คุณสามารถส่องแสงไปได้ทีละจุด และรับรู้ได้เพียงพื้นที่เล็กๆ ที่แสงนั้นตกกระทบ แต่จักรวาลคือผู้ที่มองเห็นโกดังทั้งหลัง เห็นทุกสรรพสิ่งและทุกเส้นทางที่เชื่อมโยงถึงกันอยู่ภายในนั้น ด้วยเหตุนี้ การพยายามใช้ความคิดของคุณ เพื่อกำหนดว่าเงินทอง หรือความมั่งคั่งควรจะมาจากทางไหน จึงเป็นการจำกัดตัวเองให้อยู่แค่ในลำแสงของไฟฉาย และปฏิเสธความเป็นไปได้ทั้งหมดที่อยู่นอกเหนือจากแสงนั้น ความกังวลที่ว่า ฉันจะเก่งพอที่จะได้รับมันหรือไม่ เกิดขึ้นเมื่อคุณมองตัวเองเป็นเพียงตัวตนแห่งอัตตา ที่ถูกจำกัดด้วยเงื่อนไขและมาตรฐานทางโลก แต่เมื่อคุณเปลี่ยนมุมมอง และตระหนักรู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของคุณ คือส่วนหนึ่งของพลังงานต้นกำเนิด คือประกายแสงแห่งชีวิตที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร คุณจะเข้าใจได้ในทันทีว่า การมีอยู่ของคุณคือเหตุผลที่เพียงพอแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องทำอะไร เพื่อที่จะคู่ควร คุณคือการแสดงออกหนึ่งเดียวของจักรวาลในรูปแบบที่เป็นคุณ ไม่มีใครสามารถเป็นคุณได้ และนั่นคือคุณค่าอันประเมินมิได้ที่คุณมอบให้กับทั้งหมด เมื่อคุณตระหนักรู้ถึงความจริงข้อนี้ คุณจะเลิกตั้งคำถามกับคุณค่าของตัวเอง และเริ่มมองเห็นว่าการรับความมั่งคั่งนั้น เป็นสิทธิ์โดยกำเนิดของคุณ แนวทางปฏิบัติ การปรับจูนสู่สถานะผู้รับที่เปิดกว้าง การเปลี่ยนจากผู้ควบคุมที่คับแคบ ไปสู่ผู้รับที่เปิดกว้างนั้น ต้องอาศัยการฝึกฝนจิตใจและพลังงานอย่างสม่ำเสมอ นี่คือแนวทางปฏิบัติ 3 ข้อ ที่จะช่วยให้คุณเปิดทุกช่องทางการรับของคุณให้กว้างขึ้น
1. ฝึกฝนการมองเห็นความสมบูรณ์ เริ่มต้นการตามล่าหาความสมบูรณ์ในแต่ละวัน ตั้งใจมองหาและจดบันทึกตัวอย่างของความสมบูรณ์มั่งคั่งรอบตัวคุณอย่างน้อย 5 อย่าง เช่น วันนี้ฉันเห็นดอกไม้บานสะพรั่งอยู่ข้างทาง ความสมบูรณ์ของธรรมชาติ วันนี้เพื่อนร่วมงานแบ่งขนมให้ฉันทาน ความสมบูรณ์ของน้ำใจ วันนี้ฉันได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆจากหนังสือ ความสมบูรณ์ของปัญญา การฝึกเช่นนี้จะปรับไต่คลื่นความถี่ของคุณให้มองเห็นสิ่งที่มีมากกว่าสิ่งที่ขาด และเป็นการส่งสัญญาณไปยังจักรวาลว่าคุณพร้อมที่จะรับรู้ความสมบูรณ์ที่มากขึ้น 2. เปิดรับทุกเส้นทางอย่างเท่าเทียม ความมั่งคั่งสามารถไหลมาสู่คุณได้2รูปแบบหลักๆ คือ ผ่านการลงมือทำด้วยแรงบันดาลใจ เช่น เกิดความคิดอยากโทรหาใครสักคน แล้วนำไปสู่โอกาสทางธุรกิจ และผ่านของขวัญจากจักรวาลที่ไม่คาดฝัน เช่น ได้รับเงินก้อนโตมาโดยไม่มีที่มาที่ไป จงอย่าเชื่อมั่นในหนทางใดหนทางหนึ่งมากกว่ากัน และอย่าปฏิเสธหนทางใดหนทางหนึ่ง ฝึกปล่อยวางความยึดติดว่าเงินจะต้องมาจากงานของคุณเท่านั้น จงเปิดใจให้กว้างสำหรับทุกความเป็นไปได้ 3. ประกาศเจตนมแห่งการเปิดรับ ทำให้การเปิดรับของคุณเป็นเรื่องชัดเจนและทรงพลัง ด้วยการกล่าวคำประกาศเจตนมนี้กับตัวเองทุกเช้า ข้าพเจ้าเปิดรับความสมบูรณ์มั่งคั่งจากทุกช่องทางที่เป็นไปได้ ทั้งที่ข้าพเจ้ารู้และไม่รู้ ทั้งที่ข้าพเจ้าคาดคิดและไม่คาดคิด ข้าพเจ้าพร้อมที่จะรับแล้ว การประกาศเช่นนี้ เปรียบเสมือนการเปิดประตูและหน้าต่างทุกบานในบ้านของคุณ เพื่อให้สายลมแห่งความมั่งคั่งได้พัดผ่านเข้ามาอย่างอิสระ คำยืนยันคลื่นความถี่แห่งการเปิดรับ
จงใช้ถ้อยคำเหล่านี้เพื่อปรับจูนพลังงานของคุณให้สอดคล้องกับสภาวะแห่งการเปิดรับอย่างสมบูรณ์ จักรวาลของฉันนั้นอุดมสมบูรณ์ และฉันคือส่วนหนึ่งของการไหลเวียนอันศักดิ์สิทธิ์นั้น คุณค่าของฉันเป็นสิ่งติดตัวมาแต่กำเนิด การมีอยู่ของฉันคือเหตุผลที่เพียงพอแล้วสำหรับการได้รับ ฉันปล่อยวางความจำเป็นที่ต้องรู้วิธีการ และไว้วางใจในหนทางอันไร้ขีดจำกัดของจักรวาล ฉันเปิดรับความมั่งคั่งจากทุกทิศทาง ทั้งจากการลงมือทำด้วยแรงบันดาลใจ และจากของขวัญที่ไม่คาดฝัน เมื่อคุณเปิดกว้างและอนุญาตให้ตัวเองได้รับอย่างแท้จริง คุณจะกลายเป็นส่วนสำคัญของระบบนิเวศแห่งพลังงานของจักรวาล ความมั่งคั่งที่ไหลเข้ามาสู่คุณนั้น ไม่ได้มีไว้เพื่อกักเก็บ แต่มีไว้เพื่อการไหลผ่าน เมื่อคุณได้รับ คุณก็จะมีมากขึ้นเพื่อที่จะใช้จ่าย ลงทุน สร้างสรรค์ และแบ่งปัน ซึ่งเป็นการส่งต่อพลังงานนั้นกลับคืนสู่ส่วนรวม และเมื่อคุณเต็มใจที่จะปล่อยให้พลังงานไหลผ่านคุณออกไป คุณก็ได้แสดงให้เห็นถึงความศรัทธาในความสามารถที่จะรับได้อย่างต่อเนื่อง และนั่นยิ่งเป็นการเปิดช่องทางให้กระแสธารที่ใหญ่กว่าเดิม ไหลเข้ามาสู่คุณ การเป็นช่องทางที่เปิดกว้างให้ความสมบูรณ์ได้ไหลผ่านนั้น จึงไม่ใช่การกระทำที่เห็นแก่ตัว แต่เป็นการรับใช้ส่วนรวมในรูปแบบหนึ่ง คุณกำลังช่วยขับเคลื่อนพลังงานในระบบเศรษฐกิจและจิตวิญญาณของโลกใบนี้ และแสดงให้เห็นถึงความจริงที่ว่า พวกเราทุกคนเชื่อมต่อถึงกันผ่านการไหลเวียนของความรักและความสมบูรณ์นี้ ซึ่งเป็นการแสดงออกที่งดงามที่สุดของความเป็นหนึ่งเดียวกัน สุดท้ายนี้ แอดมินขอขอบคุณจากหัวใจสำหรับทุกการสนับสนุน และทุกกำลังใจจากเพื่อนๆนักเดินทางทุกท่านครับ ไม่ว่าจะเป็นการมอบพลังงานผ่านการรับชมรับฟัง หรือการร่วมสนับสนุน ผ่านบัญชี กดปุ่ม Thanks หรือสมัครสมาชิก ทุกรูปแบบที่ท่านมอบให้ ทุกสิ่งล้วนงดงามและเป็นกำลังใจที่หล่อเลี้ยงช่องแห่งนี้เสมอมา ขอให้พลังงานแห่งการให้นี้ได้ร่วมกันขยายแสงสว่างออกไป สู่ทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดครับ